หนองจอกยูไนเต็ดเจอกับนครปฐม เอฟ ซี นะครับเล่นที่บ้านของเมืองทองที่สนามธันเดอร์โดมนะครับแต่ครึ่งแรกเนี่ยปรากฏว่าโดนนครปฐมทีมเยือนนำไปก่อนนครปฐมชุดเหลืองเนี่ยนะครับและยิงสวยด้วยนะครับจากพนวัฒน์ยิ้มสง่านะครับกดลูกนี้เรียบร้อยครับครึ่งแรกนครปฐมนำอยู่ หนึ่งศูนย์ แฟนๆเมืองทองก็มา เครียดหน่อยครับแต่ครึ่งหลังนาที ห้าสิบเจ็ด เมืองทองตีเสมอได้สำเร็จนะครับจากการซัดของดันโกเซียก้านะครับประตูนครปฐมออกมาพลาดโดนเลยครับ หนึ่งหนึ่ง คนดูเยอะนะครับเมืองทองที่แฟนเยอะครับนาทีที่
ดูคนดูฮะดูคนดู
แปดสิบ เมืองทองขึ้นนำ สองหนึ่ง จากซูมาโฮโรยาย่านะครับยิงลูกนี้ไวจนกล้องตามไม่ทันนะครับขึ้นนำเป็น สอง ประตูต่อหนึ่ง นาทีต่อมานครปฐมมาเหลือ สิบ คนนะครับเพราะว่าวุฒิศักดิ์มณีสุขไปอัดวิสรุตพนาศรีโดนไล่ออกไปเลยนะครับตามหลัง สองหนึ่ง และเหลือ สิบ คนยิ่งไปกันใหญ่นะครับนาที แปดสิบเจ็ด ซูมาโรยาย่านักเตะไอวอรี่โคสต์ซัดเพิ่มเป็น สามหนึ่ง ครับเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดชนะนครปฐมไป สาม ประตูต่อหนึ่งขึ้นนำเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จนะครับแซงชลบุรีไปแล้ว